เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอนะ หวังว่าเธอจะให้โอกาส ฉันพยายามใจเย็น ฉันไปเรียนรู้ไปปรับเปลี่ยนตัวเองมาให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ให้ใจเย็นและเข้าอกเข้าใจเธอมากขึ้น ที่ผ่านมามันมีปัญหา มันมีความคิดมากสะสมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ฉันรู้นะว่าฉันก็ทำตัวไม่ได้น่ารักเท่าไหร่ ทำให้เธอเนี่ยไม่ไว้ใจหรือเกิดการทะเลาะกันบ่อยครั้ง สาเหตุก็เป็นจากฉันเนี่ยแหละที่ทำให้เธอคิดมาก ทำให้เธอรอคอย และบางครั้งก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ตอนนี้ฉันแก้ไขตัวเองเป็นคนใหม่แล้วนะ พร้อมที่จะทำให้เธอมีความสุขมากกว่านี้ พร้อมที่จะทำให้เธอเนี่ยได้รับสิ่งดีๆมากกว่านี้ ฉันน่ะขอเดินกลับมาในชีวิตของเธออีกครั้งได้ไหม ขอมาแก้ไขในเรื่องผิดพลาด สิ่งที่เคยไม่ชัดเจน ขอชัดเจนกับเธอนะ ฉันน่ะจะไม่รออีกแล้ว ไม่อยากสูญเสียเธอไปเลย ที่ผ่านมาอาจจะเคยลังเล อาจจะเคยลังเลแล้วก็คิดมาก แล้วก็ทำตัวเหมือนชิลๆสบายๆ ไม่ค่อยสนใจเธอเท่าไหร่ จนทำให้เราทะเลาะกันหรือแยกจากกัน การแยกจากกันมันทำให้ฉันคิดได้หลายๆเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะคิดถึงเธอ ถ้ามีเธออยู่ป่านนี้ความรักคงจะเป็นความรักที่ดีและแสนอบอุ่นมากๆเลย ฉันน่ะรู้ตัวแล้วนะว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันได้แต่รอว่าจะได้โอกาสจากเธออีกไหม แล้วก็กำลังหาวิธีง้อเธออยู่ ได้โปรดเถอะนะ ให้โอกาสฉันได้รักเธอและง้อเธออีกสักครั้งเถอะ ฉันอยากลองดูกับความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้ง และฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีก นี่คือข้อความตอนเช้าที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย